สวัสดีค่ะนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อ่าวันนี้คุณครูนะคะจะขออนุญาตนะคะ อ่าสลับจัดคลิปให้น้องๆประถมกันบ้างเนาะนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะ มานำเสนอนะคะในเรื่องของการบอกเวลานะคะกับน้องๆประถมกันบ้างนะคะหรือที่เราเรียกว่า telling time นะคะ telling time เนาะอ่าซึ่งคุณครูก็จะมีการวิธีการบอกเวลาแบบง่ายๆนะคะมา สอนกับให้กับน้องๆประถมกันวันนี้หรือพี่ๆนะคะคนไหนที่ลืมไปแล้วนะคะวิธีการบอกเวลานะคะหรือบุคคลทั่วไปนะคะสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ก็ไม่ว่ากันเนาะนะคะในเรื่องของการบอกเวลานะคะซึ่งวันนี้จะนำวิธีในสไตล์ของ British English นะคะ British English มา เล่าสู่กันฟังดีกว่าเนาะ นะซึ่งจะเป็นระบบ สิบสองชั่วโมงนะคะสิบสองชั่วโมงก็คือจะใช้ตัวเลขในการบอกเวลาก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองนะคะจะไม่มีสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเหมือนเอ่อบ้านเราเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นทั่วไปสากลนะคะที่เขาก็ใช้กันอยู่นะคะใช้กันอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก่อนที่เราจะ พูดถึงเรื่องของการบอกเวลานะคะก็จะมี ตัว signal นะคะ มาพูดคุยกันก่อนนะคะก็คือในเรื่องของตัวที่ชี้บ่งช่วงเวลานั่นเองซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะก็คือ A จุด M จุดนะคะหรือ P จุด M จุดกันว่ามันคืออะไรนะคะหรือคนที่ยังไม่รู้ก็เรียนรู้ในพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยก็แล้วกันเนาะอ่านะคะ A จุด M จุดคืออะไรนะคะมันมาจากคำว่า anti-meridian นะคะ anti-meridian ก็คือเวลาหลังเที่ยงคืนนะคะ ไปจนถึงก่อนเที่ยงวันนั่นเองนะคะ อ่าเราก็จะมักจะเห็นระบุนะคะตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปแต่ ก่อนเที่ยงเนาะในช่วงเช้าเช้านะคะ A จุด M จุดส่วน P จุด M จุดนะคะมันมาจากคำว่า post meridian นะ post meridian นะคะก็คือเป็นช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงวันเป็นต้นไปจนถึงก่อนเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ post meridian หรือเป็นการชี้บ่งเวลาในช่วงตั้งแต่หลังเที่ยงก็คือในช่วงบ่ายอ่ะเป็นต้นไปเนาะอ่าพูดให้มันเหมือนกับ เราคุ้นเคยสักนิดหนึ่งนะตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายเราจะใช้ P จุด M จุดช่วงเช้าเราจะใช้ A จุด M จุดนะคะอ่าเมื่อรู้กันแบบนี้แล้วเนาะ อ่าเมื่อเราเห็นข้อสอบหรือเห็นเวลาที่มันระบุที่ลงท้ายนะคะหลังเวลาด้วย A จุด M จุดหรือ P จุด M จุดเนี่ยนะคะหลังจากดูคลิปนี้แล้วหวังว่า เราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะเข้าใจมากขึ้นนะคะอ่าทีนี้ก่อนจะพูดถึงเรื่องของการบอกเวลานะคะเราจำเป็นจะต้องรู้จักนะคะคำถามที่ถามเกี่ยวกับเวลากันบ้างเนาะว่าจะมีคำถามอะไรบ้างนะคะที่ คนที่เขาจะถามเราหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเวลานะคะ เขาจะถามเรา และเราสามารถเข้าใจได้ว่า เอ๊ะ คนนี้เขากำลังถามเวลาเรานะนะคะ เราถึงจะบอกเวลาได้ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะคำถามที่ถามเกี่ยวกับเวลากันบ้างนะคะว่ามีคำถามอะไร ซึ่งบางคำถามก็อาจจะเป็นคำถามที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะแต่วันนี้จะนำมาฝาก สองสาม คำถามก็แล้วกันค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะอาอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนาะ What time is it? What time is it? นะคะ What time is it? นะคะมันเป็นเวลาอะไรนะคะอันนี้คือคำถามที่หนึ่งต่อไปคำถามที่สองนะคะความหมายก็ไม่ต่างกันค่ะ What's the time? What's the time? What's the time? นะคะอ่าคำถามที่สองนะคะแถมอีกหนึ่งคำถามค่ะ Do you have the time? Do you have the time? นะคะอันนี้ก็คือล้วนแล้วแต่ถามเกี่ยวกับเรื่องเวลาทั้งนั้น มันเป็นเวลาอะไร เป็นเวลาอะไรแล้วนะคะอ่าเมื่อเราได้ยินแบบนี้เราเข้าใจถึงการสื่อความหมายของผู้ถาม เราก็สามารถที่จะตอบคำถามได้เช่นเดียวกันใช่ไหมนะคะอ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะคำถามนะคะเกี่ยวกับการถามเวลานะคะ What time is it? What time is it? What's the time? What's the time? และนะคะ Do you have the time? Do you have the time? นะสามคำถามนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะที่เราอาจจะสามารถเป็นผู้ไปถามเวลากับบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ที่ตอบคำถามเท่านั้นนะคะและเมื่อกี้นะคะก็พูดถึงตัวที่ชี้บ่งเวลาก็คือ A จุด M จุดนะคะบ่งชี้เวลาในช่วงเช้าเนาะ P จุด M จุดบ่งชี้เวลาในช่วงบ่ายเป็นต้นไปจนถึงก่อนเที่ยงคืนนะคะอ่าเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วนะคะเราก็พร้อมที่จะพูดถึงการบอกเวลากันเลยนะคะแทนแทนโอเค <laughs> นะอ่านะคะการบอกเวลานะคะคุณครูจะขอแบ่งในสไตล์ของคุณครูเองนะคะอ่า English Style by สุพิชานะคะสุพิชาสไตล์นะคะสุพิชาสไตล์ก็แล้วกันเนาะโอเคนะคะคุณครูจะขอแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆนะคะในสไตล์ของคุณครูสุพิชาเองนะคะอ่าอาจจะอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะคุณครูท่านอื่นก็อาจจะเป็นแนวของคุณครูเขานะคะของของใครก็ของเขานะคะสไตล์ของคุณครูสไตล์ของคุณครูสุพิชามีอยู่สองแบบใหญ่ๆค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะเพราะอยากจะอธิบายในรูปแบบที่ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นแบบที่หนึ่งก็จะขอบอกว่าเป็นแบบที่เป็นแบบการบอกเวลารูปแบบที่ง่ายก็แล้วกันอ่าการบอกเวลาแบบง่ายนั่นเองนะคะอ่าพูดสั้นๆการบอกเวลาแบบง่ายนะคะแบบที่หนึ่งนะคะง่ายยังไงนะคะง่ายยังไงเราเห็นเวลานะคะชั่วโมงเป็นตัวเลขอะไรหรือเข็มสั้นนะคะมันชี้ที่ในช่วงของเลขอะไรนะคะที่บ่งบอกชั่วโมงเนี่ยเราพูดไปตามนั้นนะคะหรือถ้าเรามองเห็นเลขนาทีเป็นตัวเลขอะไรนะคะหรือเข็มยาวชี้ไปที่เลขอะไรเพื่อบอกนาทีนะคะเราก็พูดไปตามนั้นค่ะสรุปก็คือบอกแบบง่ายเลยแบบตรงตัวนะคะเห็นชั่วโมงเท่าไหร่ตัวเลขนาทีเท่าไหร่ให้พูดไปตามนั้นค่ะตัวอย่างเช่นนะคะอ่าตัวอย่างเช่น เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเราบอกว่าไงแบบตรงตัวนะคะบอกแบบตรงตัวเลยนะคะเราจะบอกว่าไงคะเราจะบอกว่าไง เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ It is nine twenty-five นะคะ It is nine twenty-five เนาะ It is nine twenty-five นะง่ายไหมคะ easy มากนะคะ easy มากนะคะอันนี้คือการบอกเวลาแบบง่ายนะคะเห็นชั่วโมงเท่าไหร่เห็นนาทีเท่าไหร่ให้เราพูดไปตามนั้นนะคะเราพูดไปตามนั้นเนาะอ่าง่ายๆนะคะหรือนะคะเอ่อเอาอีกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะคะสิบนาฬิกาสิบนาทีสิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะ It is ten ten It is ten ten นะคะอันนี้คือการบอกเวลาแบบง่ายนะคะชั่วโมงเท่าไหร่นะคะสิบนาฬิกานาทีเท่าไหร่สิบนาทีเราพูดตัวเลขไปตามนั้นเลยค่ะ It is ten ten นะคะอ่านะอันนี้คือการบอกเวลาแบบง่ายค่ะและการบอกเวลาแบบง่ายที่พูดไปเมื่อกี้นะคะมีเศษนาทีมีนาทีตามหลังนะคะเราไม่ต้องใช้ o'clock นะคะแต่ถ้าเป็นการบอกเวลาที่เป็นชั่วโมงตรงนะเป็นชั่วโมงเต็มไม่มีเศษนาทีเลยเราจะนำคำว่า o'clock มาตามหลังเวลานะคะเราจะใช้ o'clock ตามหลังเวลาอย่างเช่นนะคะสิบนาฬิกาตรงนะคะอย่างเช่นสิบนาฬิกาตรง นะอ่าเราจะบอกว่าไง It is ten o'clock. It is ten o'clock นะคะอันนี้คือการบอกเวลาแบบเต็มชั่วโมงนะไม่มีเศษนาที เราจะใช้ o'clock ในการบอกเวลานะคะตามหลังของเวลานะคะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะสี่นาฬิกานะคะสี่นาฬิกาเราจะบอกว่าไง It is four o'clock. It is four o'clock นะอันนี้คือการบอกเวลาที่เป็นชั่วโมงเต็มไม่มีเศษนาทีนะคะนักเรียนเราจะใช้ o'clock มาตามหลังเวลานะคะอ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะแบบที่หนึ่งนะคะการบอกเวลาแบบที่หนึ่งแบบง่ายๆนะคะไม่มีเศษนาที ให้เราใช้ o'clock ตามหลังเวลานั้นๆ อย่างเช่น สิบนาฬิกา It is ten o'clock. It is ten o'clock นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่สอง สี่นาฬิกา It is four o'clock. It is four o'clock นะคะอันนี้คือการบอกเวลาแบบชั่วโมงเต็มนะคะต่อไปการบอกเวลาแบบมีเศษนาทีนะคะซึ่งยังอยู่ในหัวข้อของการบอกเวลาแบบง่ายอยู่นะคะ เห็นเวลาชั่วโมงเท่าไหร่นาทีเท่าไหร่พูดไปตามนั้นค่ะ แต่ไม่ต้องตามหลังด้วย o'clock นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะสิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะ It is ten ten. It is ten ten. อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันค่ะเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ It is nine twenty-five. It is nine twenty-five นะคะอันนี้คือการบอกเวลาแบบที่หนึ่งแบบง่ายๆนะคะโอเคนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าต่อไปการบอกเวลาแบบที่สองค่ะ ก็คือการบอกเวลาแบบยากนะคะอุ้ยยากยังไง แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบยากที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้นะคะ อันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ นิดเดียวนิดเดียวนะคะ ยากขึ้นมาอีกนิดเดียวนะคะ โดยนะคะการบอกเวลาที่เอานาทีขึ้นก่อนนะบอกคอนเซปต์ของแบบที่สองก่อนนะคะ แบบยากเนี่ย จะเป็นการบอกเวลาโดยเอานาทีขึ้นก่อนนะคะอ่าการบอกเวลาโดยเอานาทีขึ้นก่อน โดยใช้ past กับ to นะ โดยใช้ past กับ to เพราะฉะนั้นบอกแบบที่สองแบบยากเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยนะคะอ่าหัวข้อย่อยที่หนึ่งค่ะ สองจุดหนึ่ง โดยการใช้ past นะคะ โดยการใช้ past การใช้ past ก็คือเวลาที่ผ่านชั่วโมงมาแล้วนะคะ เวลาที่ผ่านชั่วโมงมาแล้วหรือเข็มนาที ตัวเลขนาทีที่ผ่านชั่วโมงมาแล้ว แต่ยังไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะแต่ยังไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะเราจะใช้ past มาช่วยในการบอกเวลา เพราะ past แปลว่าอดีตผ่านมาแล้วนะคะผ่านมาแล้วนะคะ P A S T นะคะ past ตัวนี้นะคะแปลว่าอดีตหรือผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะนำมาใช้บอกเวลาที่ผ่านมาแล้วนะนาทีชั่วโมงเนี้ยมันผ่านมาแล้วกี่นาทีนะคะแต่ยังไม่เลย สามสิบ ยังไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะตัวอย่างเช่นนะคะเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอีกแล้วเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเราจะบอกได้ว่าไงคะมันผ่านเก้านาฬิกามาแล้ว ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะวิธีการบอกเวลาจะเราจะบอกยังไงนะคะเอานาทีขึ้นก่อนนะคะ It is twenty-five past nine. It is twenty-five past nine นะคะอันนี้คือการบอกเวลาแบบที่สองนะคะโดยเอานาทีขึ้นก่อนนะคะเมื่อกี้เวลาเท่าไหร่นะคะเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีบอกเวลานาทีที่มันผ่านชั่วโมงนั้นๆมาแล้วนะคะ It is twenty-five past nine นะคะเป็นไงคะยากไหมก็ไม่ยากนะก็ไม่ยากนะคะอ่าอันนี้คือการบอกเวลาโดยใช้ past นะคะ สองจุดหนึ่ง ต่อไปการบอกเวลาโดยใช้ to นะคะ to T O นี่แหละนะคะ to แปลว่าไปถึงนะแปลว่าถึงแปลว่าไปถึงนะคะเพราะฉะนั้น <coughs> การบอกเวลาที่ผ่านชั่วโมงมาแล้วนะคะและเกิน สามสิบ นาทีไปแล้วด้วยนะคะก็คือมันค่อนมาทางชั่วโมงถัดไปแล้วว่างั้นเถอะนะคะมันเลยชั่วโมงที่ที่ผ่านมาแล้วนะมันเลย สามสิบ ไปแล้วด้วยนะคะมันจะไปถึงชั่วโมงถัดไปแล้วนะคะเรานำ to มาช่วยในการบอกเวลานะคะแต่อย่าลืมนะคะแบบที่สองเนี่ยเอานาทีขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเราจะบอกนาทีที่เหลือนาทีที่มันเกินที่เหลือว่านะคะเหลืออีกกี่นาทีมันจะถึงชั่วโมงถัดไปนั่นเองหรืออมันผ่านสามสิบนาทีมาแล้วเท่าไหร่แล้วมันเหลืออีกกี่นาทีนะคะที่จะถึงชั่วโมงถัดไปนั่นเองเอามาดูตัวอย่างกันก่อนเนาะอย่างเช่นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีคิดตามไปด้วยดูภาพตามไปด้วยนะคะแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะเราจะบอกเวลาได้ว่าไง นะคะ อ่าจะลืมนะคะเอานาทีขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าเออหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีคะ หกสิบ นาที แน่นอนเพราะฉะนั้นแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วตอนเนี้ยมันเหลืออีกกี่นาทีจะถึงเก้านาฬิกา ติ๊กตอกติ๊กตอกหกสิบ นาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เอา หกสิบ ลบ สี่สิบ เหลือ ยี่สิบ นะเพราะฉะนั้นเราจะบอกนาทีที่เหลือนะคะว่าเหลือกี่นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไปนะคะชั่วโมงถัดไปก็คือเก้านาฬิกานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกเวลาในลักษณะการใช้ to ในรูปแบบที่ สองจุดสอง เนี่ยได้ดังนี้ค่ะเก้านาฬิกา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ บอกได้ว่า it is twenty to nine นะคะ it is twenty to nine นะคะบอกเวลาที่เหลือนะว่าเหลือกี่นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นให้ทบทวนดูนะคะบ่อยๆ แล้วก็ลองฝึกดูซินะคะ ลองฝึกไปฝึกมารับรองนะคะ ต่อไปเราบอกนาทีได้นะคะ จวดเลยทีเดียวไม่ติดไม่ค้างไม่คานะคะใดๆทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นหวังว่าหลังจากรับชมรับฟังคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เด็กๆนะคะน้องๆประถมจะสามารถบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นทบทวนแบบรวบยอดเลยนะคะปุ๊บปั๊บรับโชคเลย <laughs> นะเอานะอ่าการบอกเวลาในสไตล์ของคุณครูสุพิชามีอยู่สองแบบใหญ่ๆค่ะ แบบที่หนึ่ง การบอกเวลาแบบง่ายนะคะ การบอกเวลาแบบง่ายนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะเมื่อกี้ไม่ได้พูดไปนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นการบอกเวลาที่เป็นชั่วโมงเต็มไม่มีเศษนาทีนะคะ เราเห็นชั่วโมงเท่าไหร่เราก็พูดไปตามนั้นนั่นแหละนะคะเพราะมันง่ายนะคะ แต่จะต้องมี o'clock ตามหลังเวลานะคะ อันนี้ชั่วโมงเต็มไม่มีเศษนาทีนะคะ มี o'clock มาช่วยนะคะ ตัวอย่างก็คือเวลาเท่าไหร่คะ เวลาเท่าไหร่ เวลา เวลาเท่าไหร่เอ่ย ตัวอย่างที่จะอ่าแปดนาฬิกาตรงสิแปดนาฬิกาตรงนะคะ เราจะบอกได้ว่าไงคะ it is eight o'clock นะคะ it is eight o'clock อันนี้คือการบอกเวลาแบบ ชั่วโมงเต็มไม่มีเศษนาทีเราจะนำ o'clock มาใช้ด้านหลังนะคะ ต่อไปเป็นการบอกเวลาที่ นะคะ การบอกเวลาที่มีเศษนาทีนะคะ มีเศษนาทีในแบบที่หนึ่งอยู่นะคะ การบอกเวลาที่มีเศษนาทีอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดว่า เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีใช่ไหมอ่าอันนี้การบอกเวลาแบบง่ายก็พูดไปเลยค่ะ ชั่วโมงเท่าไหร่คะเก้านาฬิกานาทีเท่าไหร่ยี่สิบห้านาที เราก็พูดไปตามนั้นค่ะ it is twenty-five It is nine twenty-five นะคะซึ่งเราก็ยังสามารถที่จะสามารถที่จะระบุ A จุด M จุดหรือ P จุด M จุดด้านหลังได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการชี้บ่งว่ามันเป็นเวลาในช่วงไหนนะช่วงเช้ามืดมาก่อนถึงก่อนเที่ยงหรือตั้งแต่หลังเที่ยงไปจนถึงก่อนเที่ยงคืนนะคะเราสามารถที่จะระบุ A จุด M จุดหรือ P จุด M จุดได้นะคะอันนี้คือการบอกแบบที่หนึ่งแบบง่ายนะคะผ่านไปแล้ว ต่อไปการบอกเวลาแบบที่สองค่ะ แบบยาก ยากนิดนึงนะคะอ่าแบบนี้จะเอานาทีขึ้นก่อนนะคะแบบที่สองนี้จะเอานาทีขึ้นก่อนนะคะแล้วนำ past แล้วก็ to มาใช้ในการบอกเวลาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูที่ สองจุดหนึ่ง กันค่ะ การนำ past มาใช้ในการบอกเวลาอ่านะคะแบบที่ สองจุดหนึ่ง นี้ก็คือการบอกเวลาที่มันเป็นไงคะนาทีหรือเข็มยาวเนี่ยนะคะมันผ่านชั่วโมงมาแล้ว แต่ยังไม่เกิน สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะเราจะใช้ past เพื่อบอกว่ามันผ่านชั่วโมงนี้มาแล้วกี่นาที ตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างเช่นอ่ะสิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะสิบนาฬิกาสิบนาที เพราะเข็มยาวหรือตัวเลขนาทีมันยังไม่เกิน สามสิบไงเราเอา past มาช่วย แต่อย่าลืมนะคะแบบที่สองเอานาทีขึ้นก่อนนะคะ เราจะบอกได้ว่าไง สิบนาฬิกาสิบนาที It is ten past ten It is ten past ten อ่ะอีกตัวอย่างก็แล้วกันค่ะเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอีกแล้วนะคะเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ It is twenty-five past nine It is twenty-five past nine นะคะ อันนี้คือการบอกเวลาโดยใช้ past ใน สองจุดหนึ่ง นะคะ ต่อไป สองจุดสอง ค่ะ การบอกเวลาโดยใช้ to นะคะ to แปลว่าถึงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เข็มนาทีหรือนาทีนะคะ มันเกิน สามสิบ นาทีไปแล้ว เกิน สามสิบ ไปแล้วนะคะ เกิน สามสิบ นาทีไปแล้ว เราจะบอกนาทีที่เหลือ ว่ามันเหลืออีกกี่นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไปนะคะ อีกกี่นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไปนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะสองนาฬิกานะคะห้าสิบนาทีสองนาฬิกานะคะห้าสิบนาทีนะคะเราจะบอกได้ว่าไง It is อย่าลืมนะคะว่าเอานาทีขึ้นก่อน และเป็นนาทีที่เหลือด้วยนะคะ เมื่อกี้ก่อนนั้นพูดไปว่าไงคะหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีหกสิบนาที เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวลาสองนาฬิกาห้าสิบนาที เพราะฉะนั้นเอาหกสิบลบห้าสิบเหลือสิบนาทีค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกเวลาที่เหลือนะคะนาทีที่เหลือ ว่าเหลืออีกสิบนาทีจะถึงสามนาฬิกานะคะ โจทย์นี้เราบอกได้ว่าไงคะสองนาฬิกาห้าสิบนาทีเราจะบอกเวลาได้ว่า it is ten to three. It is ten to three นะคะอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผ่านไปหวังว่าเด็กๆนะคะจะสามารถบอกเวลานะคะอย่างน้อยๆที่สุดใช้รูปแบบของการบอกเวลาในแบบที่หนึ่งอ่ะแบบอย่างง่ายนะคะง่ายสุดแล้วนะคะบอกเวลาแบบง่ายสุดนะแบบง่ายๆได้ก็ยังดีเนาะเห็นชั่วโมงเท่าไหร่นาทีเท่าไหร่พูดไปตามนั้นนะคะไม่ผิดนะคะไม่ผิดเนาะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูสุพิชชานะคะช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย